สวัสดีครับ อยู่กับผมและทีมงาน tdedstarsoccer สำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกลาลีกาสเปน ประจำวันที่ แปด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เซบีย่าเจอกับแอตเลติบิลเบาสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านสถิติการพบกันห้านัดล่าสุดกันก่อนนะครับ ก็เป็นทางด้านเซบีย่านะครับที่ชนะไป สาม นัด ส่วนทางด้านแอตเลติบิลเบานะครับชนะไป สอง นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับทางด้านเซบีย่าผลงานห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไป หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ส่วนผลงานนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง ในรายการแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุด ส่วนในรายการลีกหลังสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับแอตมาดริดไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ภายใต้การรับของกุนซือใหม่อย่างฮอเก้ชามปาโอลีสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานเฮซุสโกโรนาตำแหน่งกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียว และยังต้องรอเช็คความฟิตของทางคาริมเกลิสก่อนว่าพร้อมลงทำหน้าที่ได้หรือไม่ แต่ก็จะได้ตรงทางโอลิเบตอเลสนะครับตำแหน่งกองกลางตัวหลักที่พ้นโทษแบนกลับมาทางด้านเซบีย่าแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะวางยัสซินบูนูลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับจะให้โคเซ่กาโมนากับตองกีเนียซุน แล้วก็กิเก้ชารัตและอเล็กเตนลิสลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านมิโชมัสเดลานี่กับเนมันยากูเดลยืนเป็นกลางรับ แล้วก็จะให้เอลิกลาเมล่ากับโอลิเบตอเลสและอิสโกยืนเป็นกลางรุกคอยปั่นเกมสนับสนุนคาสเปอร์ดอนเบิร์กกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านแอตเลติบิลเบานะครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไป สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่ สาม ภายใต้การนำทัพของกุนซือเอเนโตบัสเบเดก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไปด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ ในรายการลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานคูเลนอากิเลชาบาร่าตำแหน่งผู้รักษาประตูกับมิดเกลบาเลนเชกาและยูลี่เบซิเซ่และดานี่วิเวียนสามกองหลังและยังมีมิเกลเบกาตำแหน่งกองกลางที่มีอาการบาดเจ็บยังคงต้องรักษาตัวอยู่กันทั้งหมดทางด้านแอตเลติบิลเบานะครับแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะวางอูไนซิมอนลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับจะให้ออสการ์เดมากอสกับเยไลอัสบาเลสและอีโกมาติเนสและอีโกเลกูเอลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านโออิอานชันเชสกับดานี่กาเซียยืนเป็นกลางรับ แล้วก็จะให้นิโก้วิลเลียมกับอีเก้มูนาอินและอเล็กเบเลนกูเอยืนเป็นกลางรุกคอยปั่นเกมสนับสนุนอินยาสกี้วิลเลียมกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับทางด้านเซบีย่าในชุดนี้ไม่ทิ้งร่องรอยนะครับของความเป็นอดีตในความยิ่งใหญ่เอาไว้ให้เห็นเลย แล้วก็นักเตะนะครับอยู่ในช่วงสูญเสียความมั่นใจอย่างหนัก แต่ล่าสุดก็เพิ่งมีการปลดจูเลนโปเปเตกีนะครับแบบกระทันหันหลังจากจบเกมแชมเปี้ยนลีกนัดที่ถูกทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับบุกมาขยี้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับก็คือความมุ่งมั่นของนักเตะนะครับน่าจะมีมากกว่าเดิม เพราะต้องการโชว์ฟอร์มนะครับให้เข้าตานายใหม่ และยังเป็นการประเดิมงานแรกในบ้านของทางฮอเก้ชาปาโอลีอีกด้วย จึงตั้งเป้านะครับที่จะเก็บ สาม แต้มแรกให้ได้ หากนักเตะนะครับมีความมั่นใจโอกาสทำได้ก็มีสูง เพราะว่าด้วยทักษะความสามารถเฉพาะตัวนั้นนะครับไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ประกอบกับการเจอกับทีมทางด้านแอตเลติบิลเบานะครับที่ทางบอลของพวกเขายังข่มมาอย่างต่อเนื่อง ดูแล้วการที่โต๊ะเปิดราคาให้ทางแอตมาดริดบุกมาต่อที่ราคาปปนะครับซึ่งบอลเปลี่ยนโค้ชแบบนี้นะครับจึงน่าเสี่ยงลองทางเซบีย่าเอาไว้ก่อนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านแอตมาดริดบิลเบานะครับต่อปปฟันธงเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งความมั่นใจอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกลาลีกาสเปนก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เซบีย่าเจอกับแอตเลติบิลเบาสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน tdedstarsoccer ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน tdedstarsoccer ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม